วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปค่ายเทพสตรีศรีสุนทร อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช ทรงติดตามงานโครงการทหารพันธุ์ดี ซึ่งศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริ และกองทัพภาคที่สี่ ดำเนินงานสนองพระราชดำริ จัดตั้งขึ้นที่ค่ายเทพสตรีศรีสุนทร เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เปิดโอกาสให้ทหารเกณฑ์ที่สนใจการเกษตร ได้เรียนรู้ขั้นตอนและกระบวนการปลูกผักปลอดภัย นำเมล็ดพันธุ์พระราชทานกลับไปปลูกที่บ้าน และนำประสบการณ์ที่ได้รับกลับไปขยายผลสู่ภูมิลำเนา สร้างประโยชน์ให้แก่ชุมชน โอกาสนี้ทอดพระเนตรโครงการเลี้ยงแพะมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสาม ซึ่งเริ่มดำเนินงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีพื้นที่ สี่สิบหก ไร่ เป็นพื้นที่โรงเลี้ยงแพะ หก ไร่ และพื้นที่แปลงหญ้า สามสิบเก้า ไร่ ปัจจุบันมีแพะ เจ็ดสิบเอ็ด ตัว ส่วนใหญ่เป็นพันธุ์ลูกผสมบอ ทั้งนี้คณะทำงานมูลนิธิชัยพัฒนาให้แนวทางการพัฒนาและขยายผล เพื่อให้เป็นสถานที่ดำเนินโครงการผลิตแพะพระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่ภาคใต้ ค่ายเทพสตรีศรีสุนทรต่อไป ในการนี้ได้พระราชทานชื่อลูกแพะเกิดใหม่พันบอสองตัว เพศผู้ชื่อดาวเด่น เพศเมียชื่อดาวจันทร์ และพระราชทานพ่อแม่แพะพันธุ์แบล็กเบงกอลที่มูลนิธิชัยพัฒนาน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชทานพ่อแม่แพะพันบอและพันแองโกลนูเบียนที่กรมปศุสัตว์น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายให้แก่โครงการผลิตแพะพระราชทาน ซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างการเตรียมพื้นที่สร้างโรงเลี้ยงแพะสามโรงเรือน ขยายผลให้เป็นสถานที่ผลิตแพะที่ได้มาตรฐานปลอดภัย และสถานที่ส่งเสริมอาชีพแก่ผู้สนใจต่อไป ตอนบ่ายเสด็จพระราชดำเนินไปพื้นที่โครงการทหารพันธุ์ดีค่ายเทพสตรีศรีสุนทร ทรงเปิดป้ายศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่ภาคใต้ และอาคารบรรจุเมล็ดพันธุ์พระราชทาน แล้วทรงฟังบรรยายสรุปผลการดำเนินงานด้านต่างๆ โครงการทหารพันธุ์ดีค่ายเทพสตรีศรีสุนทร มีกำลังพลจากกองพลทหารราบที่ห้า กองบัญชาการช่วยรบที่สี่ และมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสาม ร่วมดำเนินงานในพื้นที่ แปดสิบแปด ไร่เศษ สามารถผลิตเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานได้ สิบ ชนิด ได้แก่กะเพราเขียว พริกขี้หนูหัวเรือ ถั่วฝักยาวสีม่วงสิรินธรเบอร์หนึ่ง กระเจี๊ยบเขียว แตงกวา ฟักทอง ถั่วฝักยาวลายเสือจักรพันธ์เบอร์หนึ่ง บวบเหลี่ยม มะเขือเปราะเจ้าพระยา และถั่วพูมีหน่วยงานด้านต่างๆช่วยสนับสนุนการผลิตพืชปลอดภัยแบบครบวงจร เช่นกรมพัฒนาที่ดินใช้เทคโนโลยีการพัฒนาที่ดิน ช่วยปรับปรุงบำรุงดินสู่การผลิตเมล็ดพันธุ์ดี ชุดดินบริเวณนี้เดิมเป็นชุดดินท่าแซะและชุดดินชุมพร เป็นดินกรดธาตุอาหารต่ำ จึงส่งเสริมให้ใส่โดโลไมต์ช่วยปรับสภาพดิน ปลูกปอเทืองเพื่อไถกลบเป็นพืชอินทรีย์ ใส่น้ำหมักสูตรพระราชทาน ปลูกหญ้าแฝก ป้องกันการชะล้างหน้าดิน ทำให้ดินอุ้มน้ำได้ดี และมีธาตุอาหารเหมาะสมต่อการเพาะปลูกพืชมากขึ้น กรมส่งเสริมการเกษตรสนับสนุนการทำน้ำส้มควันไม้ช่วยบำรุงดิน กำจัดศัตรูพืชและช่วยป้องกันแมลงในฟาร์มปศุสัตว์ ใช้สารชีวภาพและชีวพันธุ์ ป้องกันโรคที่เกิดจากเชื้อรา ผลิตปุ๋ยจากมูลไส้เดือนใช้รองก้นหลุม ก่อนปลูกผักช่วยขยายรากฝอยและปรับสภาพดิน ใช้เศษอาหารที่เหลือจากโรงเลี้ยงผลิตเป็นน้ำหมักชีวภาพ ส่งผลให้พืชผักงอกงามดี มีคุณภาพนำไปประกอบเลี้ยงให้กับกำลังพล และผลิตเป็นเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานช่วยเหลือเกษตรกรอย่างยั่งยืน นอกจากการผลิตเมล็ดพันธุ์พืชและผลิตแพะเพื่อพระราชทานแก่เกษตรกรแล้ว ยังเลี้ยงกบจานนาและเป็ดพันธุ์สุราษฎร์ ในอนาคตจะพัฒนาพื้นที่แห่งนี้เป็นศูนย์การผลิตพันธุ์สัตว์พระราชทาน และพัฒนาพื้นที่ป่าทำเป็นสวนสมุนไพรเพื่อประชาชน ปลูกไพรตะไคร้หอม ขมิ้นชัน ทำเป็นลูกประคบ ยาหม่อง ยาดมสมุนไพรจำหน่าย และอีกส่วนหนึ่งส่งไปที่แผนกแพทย์แผนไทย โรงพยาบาลเทพสตรีศรีสุนทร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนา ร่วมกับกองทัพบกดำเนินโครงการทหารพันธุ์ดี เพื่อผลิตเมล็ดพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ที่มีคุณภาพ สำรองไว้พระราชทานแก่ราษฎร ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ฉุกเฉินหรือภัยพิบัติต่างๆ ให้มีอาหารบริโภคในครัวเรือน สร้างอาชีพให้แก่ครอบครัวและชุมชน เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่พระราชทานความมั่นคงทางอาหาร แก่ประชาชนชาวไทย ซึ่งเป็นหนึ่งในความมั่นคงที่สำคัญของประเทศโอกาสนี้ได้พระราชทานพระราชดำรัสเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงาน
พยายามที่จะส่งเสริม สิ่งที่เรียกว่าเป็น อินทรีย์คือหรือว่าผัก พืชผลที่ เราเรียกกันว่าปลอดภัยหมายความว่า พยายามใช้ สารเคมีบางอย่างที่อาจจะเป็นพิษต่อร่างกายให้ น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้บางที ก็อาจจะทำได้ ลำบากแต่เราก็ต้องค่อยๆทำไปแล้วก็ สิ่งที่ผลิตนั้นก็เห็นได้ว่าอย่างทาง โรงพยาบาลก็นำมาใช้ในการ เป็นยาสมุนไพร ที่จะ ช่วย ดูแลรักษา สุขภาพของ ผู้ป่วย หรือ บำรุงร่างกายของผู้ป่วย ได้ให้ มีแข็งแรงแข็งแรงและปลอดภัย
ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทรงถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร